แต่ว่าช่วงแรกครับบอกบุญทุกท่านก่อนเอาฤกษ์เอาชัย
ครับ ดีเลย
ฤกษ์งามยามดีนะฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยทางวัดธรรมมงคลนะครับทางวัดเปิดให้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อวิริยังนะฮะถึงวันที่
ครับ
22 ตุลาคมนี้ โดยให้นำผ้าไตรไปถวายต่อหน้าสรีระท่านครับ
ครับ
ส่วนงานกฐินสามัคคีทอดวันที่ 24 ตุลาคมนะครับ
ครับ
แต่เป็นการทอดกฐินออนไลน์
อืม
เพราะช่วงนี้ยังโควิดกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่างกัน
ใช่ ครับ
ส่วนหลวงพ่อหยกศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดธรรมมงคลครับได้ปรับปรุงอาคารนะฮะเพื่อรองรับคนที่จะเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อหยก ซึ่งหลวงพ่อหยกนั้นมีความสำคัญก็คือทำมาจากหยกทั้งก้อนเป็นหยกจากประเทศแคนาดานะฮะมูลค่านี้ไม่ต้องพูดถึงเลยมากมายมหาศาลนะฮะก็แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ
อืม
นอกจากนี้ครับผู้ชมฮะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสวดมนต์ออนไลน์กับอีกวัดหนึ่งนะฮะ
ครับ
วัดเทพเจติยาจารย์นี่คือวัดที่เชียงใหม่จัดสวดมนต์ออนไลน์ทาง YouTube Facebook และ Zoom นะครับ โดยคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดธรรมมงคลเนี่ยแหละ ก็จะเริ่มกันตอนเช้านะฮะตี 5แล้วก็6 โมงเย็นเป็นโครงการทำดี 101 วันบูชาพระคุณพ่อแม่สานต่อปณิธานท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะฮะจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ก็คือสวดกันเป็นประจำทุกวันเลย
ครับ
นะฮะ ถึง 19 พฤศจิกายนนะครับอยู่บ้านก็สามารถสร้างสุข
อืม
สร้างบุญสร้างกุศลได้นะฮะแล้วก็สู้ภัยโควิดกันด้วย
อ๋อนะครับสวดมนต์ออนไลน์กันนะครับ
ใช่ครับ